ยินดีต้อนรับสู่โคตรงานแต่งที่กลีบกุหลาบปลิวว่อนไปพร้อมหากระสุน
Is this normal for an American wedding?
BrideHard อึดนรกแต่ง หนังตลกฮากระหน่ำที่จะพาคุณระเบิดเสียงหัวเราะกลางดงปืน ผลงานใหม่ล่าสุดจากไซมอนเวส Badass Icon ตัวพ่อผู้กำกับหนังบู๊แห่งยุค 2000 เจ้าของความมันจากหนังแหกนรกยึดฟ้า Con Air โคตรเพชฌฆาตแค้นมหากาฬ The Mechanic รวมทีมโคตรคน The Expendables 2 และที่สำคัญยังเป็นผู้ปลุกกระแสหนังแอคชั่นพลังหญิงสุดฮอต อย่างลาล่าครอฟ Tomb Raider แจ้งเกิดให้แองเจลิน่าโจลีกลายเป็น action star ตัวแม่ แต่ปีนี้เขาเลือกฉีกทุกภาพจำ จับคู่หนังคนอึดตายยาก Die Hard ผสมเข้ากับหนังเพื่อนเจ้าสาว แสบรั่วตัวแม่ Bridesmaid จนได้หนังบู๊สุดใหม่ ฮาแบบไร้ฟิลเตอร์ บู๊แบบไร้ลิมิต หนัง Die Hard ฉบับชุดราตรี
Oh no, your masturbating hand.
พร้อมเปิดตัว action star สาวคนใหม่ ในแบบที่คุณคาดไม่ถึง อย่างเรเบล วิลสัน ดาวตลกสาวตัวแซบเจ้าของปรากฏการณ์ความฮาจากไตรภาค Pitch Perfect พลิกบทบาทเป็นเพื่อนเจ้าสาวพันธุ์อึด
Stop thinking about work, okay? Party. Show your titties to strangers.
พบกับเรื่องราวของแซม จารชนสาวมือพระกาฬ ที่ไม่เพียงปกป้องโลกจากเหล่าร้าย แต่เธอยังต้องรับบทเป็นเพื่อนเจ้าสาว ให้กับเพื่อนซี้อย่างเบสซี่ ที่ไม่รู้ถึงเบื้องหลัง ว่าเพื่อนของตัวเองนั้นปังแค่ไหน
Why is that girl's profession that's so important?
Sorry to interrupt the happy occasion.
แต่แล้วความชิบหายก็มาเยือน เมื่อมีกลุ่มทหารรับจ้างสุดโหด จากภารกิจเพื่อนเจ้าสาววันวิวาห์เลยต้องวางช่อดอกไม้และควงปืนบู ในภารกิจสุดโหดโคตรอันตราย ในแบบที่เพื่อนเจ้าสาวคนไหน ก็ไม่แซ่บเท่าเธอคนนี้แน่นอน
Something tells me she's not just a bridesmaid.
ครั้งแรกในชีวิตของเรเบล วิลสันกับการสวมวิญญาณเป็นนางเอกนักบูจอห์นแมคเคลนฉบับเดรสชีฟอง ซึ่งชีก็ไม่ได้มาเล่นๆ ลงทุนซ้อมคิวบูอยู่นานหลายเดือน ก่อนออกกองสุดระห่ำเล่นทุกฉากบูด้วยตัวเอง แบบไม่มี stunt บอกเลยว่างานนี้นอนมง
I do my own stunts, it's no joke. I got hit across the nose while we were filming an action scene for BrideHard, and I remember thinking, I'm badass.
บูเสร็จก็กรี๊ดกันต่อกับการคืนจอ reunion ในรอบทศวรรษระหว่างเรเบล วิลสันกับแอนนาแคมป์อีกหนึ่งนักแสดงสาวเสียงใสจาก Pitch Perfect มารับบทเป็นเบสซี่ เจ้าสาวดวงสวยที่ต้องสลวนกับหายนะกลางงานวิวาห์
How does this thing work?
I thought secret agents knew how to drive everything.
Not female secret agent?
What?
I'm just kidding. Here we go!
สารตั้งต้นของหายนะงานแต่ง คือเคิร์ตทหารรับจ้างตัวโหด รับบทโดยสตีเฟนดอฟวายร้ายกระหายเลือด จากเบลดที่อยู่ดีไม่ว่าดี ดันมาล้อเล่นกับระบบ เตรียมโดนตบหน้าหงาย โดยเจ้าสาวพันธุ์อึด ความโป๊ะเป็นศูนย์
I know I've let you down as a friend, but I did kill a bunch of dudes for you.
That means a lot. I just saw Sam. I think she's the only hope that's coming.
I wanna die in this bitch.
BrideHard อึดนรกแต่ง 19 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังแอคชั่นคอมเมดี้เรื่องไหน คือที่สุดของคุณ ถ้าคุณชอบหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเหล่าคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังระห่ำกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย